สวัสดีครับพบสรุปข่าวเด่นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสุวิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังอัญเชิญน้ำสงฆ์พระไตรพระราชทานเรื่องเครื่องราชสักการะและไทยธรรมพระราชทานแด่พระราชธรรมโสพลศิลาสุริจันโทเจ้าวาดวัดพระธาตุหมื่นหินเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีณ วัดพระธาตุหมื่นหินตำบลกุดปะเขาอำเภอเขาวงโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจข้าราชการพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำข้าราชการตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกเหล่ากาชาดภาคเอกชนประชาชนจำนวนมากประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน สี่สิบ รูปถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชจากนั้นประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายพระสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกและน้อมสำนึกพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่มีแก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดรัชสมัยพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานาประการเพื่อความวิวัฒน์พัฒนาของบ้านเมืองและยังความผาสุกร่มเย็นแก่ผองประสบนิกรชาวไทย วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชเพื่อเป็นการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนางสิริวิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการตุลาการฐานตำรวจข้าราชการเข้าร่วมพิธี วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนพิการให้ตรงความจำเป็นเฉพาะบุคคลโดยมีเด็กออทิสติกเด็กพิการและผู้ปกครองของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ารับทุนสนับสนุนการศึกษาเบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจำนวน สามสิบสาม ทุนโดยปีการศึกษานี้ประทานทุนให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ทุนทุนละ ห้าพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเทิดพระเกียรติอาศิรวาทราชสดุดี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่พยาบาลดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน หกสิบห้า คน และบุคลากรดีเด่นด้านทันตกรรมจำนวน แปด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม คน เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและบุคลากรด้านทันตกรรมได้ตระหนักในหน้าที่มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานพิธีเฉลิมฉลองสมโภชและพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ดินเพื่อสร้างวัดและใบประกาศอนุญาตให้สร้างวัดจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมอบใบอนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตป่าตามมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จำนวน หกสิบห้า ฉบับ มอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ดินเพื่อการสาธารณูปโภคและกิจการอื่นๆในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน สามสิบ ฉบับให้แก่นายสมบัติพิมพ์สอนผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและใบประกาศอนุญาตให้สร้างวัดจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนร้อยฉบับให้แก่ผู้ขออนุญาตสร้างวัด วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำณคลองลำปาวซอยน้ำทิพย์ตำบลกาฬสินธุ์เนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยร่วมกันกำจัดวัชพืชผักตบชวาผักบุ้งในแหล่งน้ำณคลองลำปาวบริเวณซอยน้ำทิพย์ให้สะอาดและสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยลดปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำแก้ปัญหาต่อการไหลหรือระบายน้ำแก้ปัญหาน้ำเสียประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้อย่างเต็มที่และยั่งยืน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชณที่สาธารณประโยชน์หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลไผ่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทั้งหมดได้ร่วมกันปลูกต้นประดู่จำนวน สี่ร้อย ต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรวจพื้นที่ก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ภายหลังที่ได้มีการก่อสร้างฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พร้อมกับการก่อสร้างศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ยังไม่มีการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แต่อย่างใด สุดท้ายหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเจ้าวาดวัดพระธาตุหมื่นหินสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน สามล้านเก้าแสน บาทและกระทรวงมหาดไทยสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์จำนวนหนึ่งล้านบาท วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องปฏิบัติการผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายพรชัยมูลมีผู้อำนวยการโรงเรียนพรชัยวิทยาลัยอำเภอห้วยพึ่งได้นำนักกีฬาทีมชาติไทยประกอบด้วยเด็กหญิงกมลณัฐอ่อนตานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เด็กหญิงบุญนิสาทวินถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม เด็กหญิงอรวรรณบุญอาสานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง พร้อมครูผู้ปกครองเข้าพบนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนเดินทางไปแข่งขันปัญจกีฬาชิงแชมป์โลกระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ผลการแข่งขันนักกีฬาทั้งสามคน คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จคนละสองเหรียญ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยปลัดจังหวัดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านเรือนอยู่บริเวณรอบเขื่อนลำปาวและถูกน้ำเขื่อนลำปาวท่วมบ้านเรือนในพื้นที่อำเภอสหัสขันธ์ที่บ้านดงน้อยตำบลภูสิงห์ พร้อมมอบถุงยางชีพจำนวน ยี่สิบแปด หลังคาเรือนจากนั้นลงพื้นที่บ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีมอบถุงยางชีพจำนวน สามสิบเอ็ด ชุดต่อจากนั้นลงพื้นที่บ้านยางอุ้มตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทมอบถุงยางชีพจำนวนสองตำบลสามหมู่บ้านรวมสิบชุดและลงพื้นที่บ้านท่าเรือหมู่ที่สามตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดมอบถุงยางชีพจำนวนสิบชุด วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานบันไดสวรรค์วัดพุทธวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะในงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูริปาโลปีที่ ยี่สิบ โดยมีขบวนเทวดานางฟ้านำคณะสงฆ์ลงบันไดสวรรค์เพื่อรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดใกล้เคียง จบการนำเสนอข่าวแล้วกลับมาพบกับการสรุปข่าวเด่นในเดือนถัดไป สวัสดีครับ